สวัสดีค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชน บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือบุคคลธรรมดานะคะ ที่มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีรายเดือน เช่นภงด 135330 ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ถ้าท่านยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในปี 2564 นะคะ จะไม่สามารถนำรหัสผ่านเก่า แล้วก็รหัสผู้ใช้เก่า มาใช้งานในระบบ New E-Filing ระบบใหม่ในปี 2565 ได้ ดังนั้นหน่วยงานจะต้องทำการสร้างรหัสผู้ใช้ใหม่ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ ส่วนบุคคลธรรมดานะคะที่ไม่ได้ยื่นแบบรายเดือนก็คือยื่นเฉพาะภงด 90ภงด 91ภงด 94 เท่านั้นนะคะ ท่านไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ได้ แต่เวลาที่เราเข้าไปใช้งานยื่นแบบภงด 9091 ประจำปีภาษี 2564 นี้นะคะ ระบบก็จะฟ้องให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนคลิปนี้พี่นุชจะสอนสำหรับหน่วยงานที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในปีที่แล้วนะคะ ให้มาสร้างรหัสผ่านและก็รหัสผู้ใช้ใหม่ไปดูวิธีการกันค่ะ
อันดับแรกนะคะก็เข้ามาที่เว็บกรมสรรพากรนะคะแล้วก็มาเลือกยื่นแบบทุกประเภทนะคะ จากนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าเรียนท่านผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ก็เหมือนที่พี่นุชแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นตัวนี้ปิดไป จากนั้นเราก็คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ใส่หมายเลขผู้ใช้นะคะ และรหัสผ่านตัวเดิมไปก่อน แล้วระบบก็จะให้เราสร้างหมายเลขผู้ใช้และก็รหัสผ่านนะคะ เราก็มาใส่ข้อมูลเลขประจำตัว 13 หลัก จากนั้นก็มาใส่อีเมลนะคะ อีเมลตัวนี้ต้องเป็นอีเมลที่สามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสรรพากรเนี่ยจะส่งเลข OTP เข้ามาที่อีเมลนี้ ต่อไปนะคะ เมื่อเราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วก็มาคลิกคำว่าขอรหัสนะคะ จากนั้นเราก็ไปเปิดอีเมลของเรานะคะ กรมสรรพากรก็จะส่ง OTP เข้ามายังอีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็เอา OTP ตัวนั้นนะคะมาใส่ในเมนูนี้นะคะ จากนั้นคลิกคำว่าถัดไป พอระบบมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็มากำหนดรหัสผ่านนะคะ ว่าเราจะใช้รหัสผ่านอะไรนะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขด้านล่างตรงคำแนะนำนี้นะคะว่ารหัสผ่านต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะคะ แต่ไม่เกิน 16 ตัวอักษร แล้วก็ต้องมีภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็มีตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย 1 ตัว แล้วตามด้วยตัวเลข0ถึง9นะคะ เมื่อเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะฟ้องขึ้นมาว่าสร้างบัญชีผู้ใช้งานสำเร็จด้วยชื่อผู้ใช้งานก็คือตัวนี้แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านได้กำหนดไว้ ซึ่งต้องจดเอาไว้นะคะว่าเราใช้รหัสผ่านอะไร จากนั้นนะคะเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ซึ่งพี่นุชจะบอกว่า โปรแกรมเนี่ยค่ะมันมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยณวันนี้นะตอนนี้เนี่ยหน้าจออาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอเล็กๆน้อยๆแต่วิธีการทำงานก็จะคล้ายๆเดิม ดังนั้นนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ทักถามมานะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ